ก็สวัสดีนะครับยินดีเข้าสู่รายการ Mecha Story ในรอบนี้เนื่องจากเนื้อหาของ ฮาซาเวมันอัปเดตมาแล้ว ก็ตามสัญญาเราจะให้พื้นที่เป็นของ Mobile Suit ในภาคนี้ ซึ่งก็คือ XIGundam Mobile Suit หลักของ Mobile Suit Gundam ฮาซาเวแฟตประวัติของตัวกันดั้มตัวนี้ก็คือ XIGundam จัดเป็น Prototype New Type Use Minovsky Flight System General Purpose Mobile Suit ปรากฏตัวครั้งแรกคือปี UC 105 ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายก็คือ 26 เมษายน ปี UC 105 เช่นกัน ผู้ผลิตก็คือ Anaheim Electronics เช่นเคย ตัว Mobile Suit ตัวนี้จัดว่าเป็น Mobile Suit หลักของกลุ่มต่อต้านกองทัพโลก หรือ Mafty นักบินหลักก็คือ Mafty เนวิลเอลิน หรือฮาซาเวโนอาลูกตะไบฝ่ามือ New Type นั่นเอง ในส่วนรายละเอียดนั้น ตัว XIGundam มีความสูงอยู่ที่ 28 เมตร น้ำหนักตัวเปล่าๆอยู่ที่ 32 ตัน แต่ถ้าโหลดอุปกรณ์ครบเซตจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 80 ตัน วัสดุในการทำตัวหุ่นก็คือกันดาเรียมอัลลอยอีกเช่นเคย XIGundam จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ Mobile Suit Gen 5 พัฒนาต่อยอดจากข้อมูลของ RX-104 FF Penelope ว่ากันว่า XIGundam เป็น Mobile Suit Gen 5 ที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ตัวมันสามารถทำงานได้อิสระโดยไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม จากข้อมูลชุดก่อนที่ผมเคยเล่าเกี่ยวกับ Penelope ไซได้รับการพัฒนาและสร้างขึ้นโดย Anaheim Electronics โดยมีลักษณะเดียวกันกับพี่น้องของมันอย่าง Penelope คือเป็น Mobile Suit ที่มีการใช้งาน Minovsky Flight ทำให้ตัวมันนั้นสามารถบินบนชั้นบรรยากาศได้อย่างอิสระ ความโดดเด่นในการออกแบบที่แตกต่างจาก Penelope ก็คือ XIGundam จะมีความเทอะทะที่น้อยกว่าทำให้มันมีความคล่องตัวที่สูงกว่า Penelope แม้ว่าช่องยิงอาวุธจะน้อยกว่าก็ตาม ระบบต่างๆที่มีใน XIGundam นั้นจะน้อยกว่า Penelope ซึ่งจะมีแค่โหมดปกติกับ Flight Mode ซึ่งใน Flight Mode กรอบส่วนไหล่ทั้งสองข้างจะกางออก จากนั้น XIGundam จะกาง airfield ไว้ด้านหน้าเพื่อลดแรงต้านอากาศ ส่งผลให้มันทำความเร็วได้ถึงมัค 2เลยทีเดียว อุปกรณ์ต่างๆที่มีการติดตั้งไว้ใน XIGundam จะประกอบด้วย ชิ้นแรก ปืนวัลแคนขนาด 60 มิลลิเมตร เป็นอาวุธที่มีการติดตั้งไว้สำหรับต่อต้านอากาศยานขนาดเล็กหรือขีปนาวุธ เป็นอาวุธที่มีพลังทำลายต่ำแต่อัตรายิงที่สูงมากในจักรวาลของกันดั้ม อาวุธชิ้นถัดมา Beam Rifle เป็นอาวุธหลักของ XIGundam ว่ากันว่าความเร็วในการยิงนั้นเร็วเป็น2เท่าของรุ่นก่อนด้านพลังทำลายนั้นก็สามารถทำลายกุสตาฟคาวได้ในนัดเดียว ปืนนี้ทำงานผ่าน Energy Pack ทำให้มีการประหยัดพลังงานตัวหุ่น อาวุธชิ้นถัดมา Beam Saber Beam Saber เป็นอาวุธพื้นฐานที่มีติดตั้งในกันดั้มไทยเกือบทุกรุ่น ของ XIGundam จะมีการติดตั้งไว้ที่ไหล่ซ้ายและไหล่ขวา เป็นดาบลำแสงที่มีพลังงานสูง สามารถตัดผ่าน Mobile Suit เป็น2ท่อนได้อย่างง่ายดายที่ด้ามนั้นสามารถปล่อยใบมีดลำแสงขนาดเล็กได้เหมือนดาบของนิวกันดั้ม อาวุธชิ้นถัดมา Missile Launcher อุปกรณ์อย่าง Missile Launcher นั้นจะติดตั้งที่ข้อศอกทั้งสองข้างที่เป็นส่วนโค้งของไซกันดั้มกลไกนี้เวลาใช้งานจะมีการหันมาที่ส่วนหน้า โดยส่วนนี้จะเป็น missile ขนาดเล็ก อุปกรณ์ชิ้นถัดมา Large Missile Launcher ก็เช่นเดียวกับเกราะส่วนข้อศอก เกราะส่วนหัวเข่าทั้งสองข้างของไซกันดั้มก็เป็นช่องเก็บ missile เช่นเดียวกัน ซึ่งเวลาใช้กลไกส่วนนี้ก็จะหันมาด้านหน้า โดยชุดนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าส่วนที่อยู่ที่ข้อศอก อุปกรณ์ชิ้นถัดมา Funnel Missile เป็นอาวุธประจำรุ่นเหมือนพี่น้องของมันอย่างเพเนโลพีเป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยระบบไซโคมิล อาวุธชิ้นนี้สามารถเปลี่ยนวิถีและติดตามเป้าหมายได้ดีในระดับหนึ่ง สามารถใช้งานได้ดีแม้ว่าจะอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอนุภาคไมนอฟสกี้ โดยมีการติดตั้งช่องยิงไว้หลายจุดในส่วนเกราะของไซกันดั้ม อุปกรณ์ชิ้นถัดมา shield หรือโล่ ส่วนนี้คืออุปกรณ์เสริมของไซกันดั้มปกติจะติดตั้งไว้ที่แขนซ้าย เนื่องจากตัวโล่นี้มีการเคลือบสารกัน beam ไว้ ความทนทานของมันจึงเพียงพอที่จะรับมือกับปืนใหญ่อนุภาคขนาดใหญ่ได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว อาวุธชิ้นถัดมา Beam Cannon Beam Cannon เป็นปืนใหญ่อนุภาคความแรงสูงที่เก็บไว้ที่ส่วนไหล่ทั้งสองข้าง เวลาจะยิงส่วนกรอบนี้จะยกขึ้นมาทำให้ปากกระบอก Beam Cannon นั้นหันมาด้านหน้า ว่ากันว่าพลังทำลายของมันเทียบเท่ากับ High Mega Cannon ของ Double Zeta Gundam เลยทีเดียว ประวัติของไซกันดั้มไซกันดั้มเป็นหนึ่งใน mobile suit ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อต่อสู้ในชั้นบรรยากาศโลก โดยใช้หลักการของไมนอฟสกี้ Fight จัดอยู่ในกลุ่ม mobile suit Gen 5 เช่นเดียวกับเพเนโลพีเป็นรุ่นต่อยอดโดยเรียกได้ว่าเป็น mobile suit Gen 5 ที่สมบูรณ์แบบหากเทียบกับเพเนโลพีหากเทียบกับเพเนโลพีนั้นไซจะมีความเพรียวบางกว่าตัวเพเนโลพีแม้จะทำให้ตัวไซเสียเปรียบเรื่องช่องยิง Funnel Missile แต่ก็มีข้อได้เปรียบคือความคล่องตัวที่มากกว่าของเพเนโลพีและมันก็จัดว่าเป็น mobile suit ในโปรเจกต์เซตาตัวสุดท้ายของอนาเฮมอีกด้วยไซกันดั้มถูกส่งมาให้มาฟตี้เนวิลเอลินหรือฮาสเวโนอาเป็นคนใช้งาน โดยมีการส่งมาให้หลังจากดีลส่งงานเพเนโลพีให้กับกองทัพโลกเสร็จ เรียกได้ว่านี่คือปฏิบัติการหักหลังกองทัพโลกอย่างชัดเจน แต่พี่แกก็ไม่ได้สนอยู่แล้วนะ แต่อย่างไรก็ตามครั้งที่3นี่ไม่ควรแล้วนะ กลุ่มมาฟตี้ถ้าพูดให้ถูกก็คือกลุ่มต่อต้านกองทัพโลก ซึ่งในตอนนั้นกองทัพโลกนั้นก็คือกลุ่มก๊วนที่เต็มไปด้วยเผด็จการคอร์รัปชัน ถ้าพูดให้สั้นๆเข้าใจง่ายก็คือเฮ้โดยกองทัพโลกในตอนนั้นมีนโยบายสุด genius สำหรับการจัดการทรัพยากรที่มีจำกัดอยู่บนโลกด้วยการไล่ประชาชนตาดำๆไปอยู่อวกาศให้หมด ส่วนพวกตัวเองน่ะเหรอจะนั่งกินนอนกินอยู่บนโลก งานก็ไม่ทำเก็บส่วยไปวันๆจากโคโลนีก็พอฮาสเวโนอาที่ทนความจังไรขั้นสุดของกองทัพโลกไม่ไหว ได้ตัดสินใจร่วมกับองค์กรใต้ดินและตั้งกลุ่มมาฟตี้ขึ้นมา กลายเป็นผู้นำที่มีชื่อแฝงว่ามาฟตี้เนวิลเอริน โดยมีเป้าหมายก็คือลอบสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหพันธ์เพื่อบีบบังคับให้ยุติการกดขี่ประชาชน เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อฮาสเวย์พยายามเดินทางกลับโลก และได้พบกับกิกิอัลลูเซียหญิงสาวที่ลึกลับอยู่บนเที่ยวบิน โดยถูกจับตามองโดยเคเนสเล็กนายทหารสหพันธ์และเมื่อกลุ่มต่อต้านเริ่มแข็งแกร่ง กองทัพโลกก็ส่งหน่วยเซอร์ซีหน่วยเฉพาะกิจเข้าต่อกรกับหน่วยก่อการร้าย โดยใช้ mobile suit อย่าง RX-104 FF Penelope เพื่อกวาดล้างกลุ่มต่อต้าน จุดเปลี่ยนสำคัญในการต่อสู้ก็คือเมื่อมาฟตี้ได้รับไซกันดั้มจากอนาฮาม ไซกันดั้มได้กลายเป็นตัวตั้งตัวตีในการต่อกรกับเพเนโลพีและทำการยำตีนเพเนโลพีมาแล้วถึง 2 ครั้ง โดยในแต่ละครั้งก็มอบความระทมใจให้กับเพเนโลพีทุกครั้ง ท้ายที่สุดเมื่อผลการต่อสู้แม่งชัดขนาดนี้กองทัพโลกแม่งเลยมั่นใจแน่ๆว่า ถ้าปล่อยน้องเป็ดขาวไปซัดกับมาฟตี้ตัวตัวงานนี้รับประกันความขาบ้านอย่างแน่นอน การต่อสู้สุดท้ายอยู่ที่งานประชุมใหญ่ของสหพันธ์ที่แอดิเลด เคเนสวางแผนล่อไซให้ไปในกับดัก beam barrier ขนาดใหญ่ ในการต่อสู้นั้นเพเนโลพียังคงรักษาสถิติแพ้รวดของตัวเองไว้ได้ แต่เนื่องจากไซกันดั้มนั้นไม่สามารถหนีออกจากกับดัก beam barrier ได้ ก็เลยทำให้ถูกจับในที่สุด ส่วนชะตากรรมนักบินอย่างฮาซเวย์เขาถูกจับและถูกตัดสินประหารชีวิตโดยไม่มีการไต่สวนใด ๆ ทั้งนั้น และเนื้อหาที่เป็นนิยายเจ้าตัวจะถูกยิงเป้าโดยมีตับไลท์โนอาพ่อของเขาเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยประหาร โดยเจ้าตัวไม่รู้ตัวเลยว่านั่นก็คือลูกชายของตัวเอง ซึ่งเนี่ยเป็นเพราะคนใหญ่คนโตของกองทัพโลกเดิมทีมันก็เหม็นขี้หน้าตาไบอยู่แล้ว ยิ่งลูกมันทำแสบแบบนี้อีกก็เลยอยากจะแก้แค้นคืนเรียกได้ว่าเหตุการณ์เนี้ยได้เปิดโปงความฉ้อฉลของสหพันธ์โลกให้ทุกคนได้รับรู้ แต่ช้าก่อนกองทัพโลกไม่ได้สนเพราะมันสนแค่การรักษาหน้าตาและอำนาจของลุงลุงสหพันธ์โลก อย่างไรก็ตามนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความเสื่อมถอยของสหพันธ์โลก และในเวลาต่อมาก็อย่างที่เรารู้กันว่า หลังๆพี่แกกากมาก สู้กับผู้รุกรานคนไหนก็แพ้หมดลูก ส่วนฮาซเวนั้นก่อนที่จะถูกประหาร เขาได้พบกับวิญญาณของเควสปารายา อดีตคนที่เคยชอบมาก่อนนะ ซึ่งสิ่งที่เควสพูดนั้นกลับซ้ำเติมว่าฮาซเวจนเจ็บจี๊ดถึงทรวงในว่า ฉันก็ไม่ได้ขอให้เธอทำอย่างนี้สักหน่อย ซึ่งพี่ฮาซาเวแกคงคิดว่า แล้วนี่ตูทำไปหาส้นตีนหรือสวรรค์วิมานอะไร จบเรื่องราวของภาคนี้และความเชื่อของกองทัพโลกไว้ณเพียงแค่นี้ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ